โดยฝน Hino Soonlee และตอนนี้เราจะพาทุกท่าน ไปพับกบพบกับ ฝนรถแห่แห่งบ้านโคกใหญ่ และผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ Hino Soonlee ลีลีลี
ค่ะวันนี้เราอยู่กันที่สุหรีสำโรงนะคะพบกับเซลล์ฝนนะคะเราจะมารีวิวรถ 6 ล้อรุ่น FG กันนะคะเป็นรถ 6 ล้อในตระกูลรถใหญ่ของฮีโน่นะคะตัวนี้จะเป็นตัว Victor 500 อันนี้คือจะเป็นตัวครบรอบ 60 ปีของฮีโน่นะคะเป็นรุ่นพิเศษ รุ่นนี้จะเป็น 6 ล้อตัวใหญ่นะคะก็คือ 240 แรงม้าแล้วก็ความยาวจะอยู่ที่7 เมตร 8 นะคะ อันนี้ลูกค้าจะติดตั้งกระบะแผงข้างนะคะมีคอกด้วยเป็นกระบะเหล็กนะคะพร้อมติดตั้งเครนน้ำหนักอยู่ที่ 5 ตันยืดได้ 5 ท่อนนะคะก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ 5 เมตรนะคะที่จะยกสินค้ารุ่นนี้นะคะจะบรรทุกน้ำหนักอยู่ที่บรรทุกรวมอยู่ที่ 15 ตันนะคะแต่ว่าตอนนี้เราติดตั้งกระบะติดตั้งเครนไปแล้วจะสามารถบรรทุกน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 6 ตันค่ะอยู่ได้เฉพาะนะคะ 6 ตันรุ่นนี้จะบรรทุกได้ทุกอย่างเลยนะคะช้างม้าวัวควายหรือใครจะยกของหนีผัวหรือว่าผัวจะหนีเมียไปหาเมียน้อยก็ได้นะคะแต่ห้ามบรรทุกเกินนะคะถ้าบรรทุกเกิน 15 ตันปุ๊บโดนจับเราไม่รับผิดชอบนะคะ
เนี่ยความพยายามสูงอะ <laughs> ปีนเพื่อ present รถ
อันนี้นะคะใครสนใจก็ติดต่อเซลล์ฝนได้นะคะเราไม่ได้มีกันเฉพาะแค่สเปคนะคะแต่ถ้าลูกค้าไม่ติดตั้งสเปคแบบนี้ไม่ติดตั้งอะไรนู่นค่ะจะเป็นแบบนู้นนะคะ ลูกค้าอยากได้สเปคแบบไหนนะคะ แจ้งเซลล์ฝนได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้ประตู 10 บาน ตู้แห้ง ตู้เย็น กระบะไม้ กระบะเหล็ก กระบะดำอลูมิเนียม เราต่อให้ทุกอย่างเลยค่ะ <laughs> กับเราเซลล์ฝนและทีมงาน เมื่อกี้พูดแล้วเดี๋ยว และพบกับเราเซลล์ฝนและทีมงานที่ซุนหลีสำโรง 099 394 6291 มาได้เลยค่ะ 24 ชั่วโมง ขาย 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
ขาขึ้นก็ลำบาก ขาลงก็ลำบาก ไม่ใช่อะไรครับ พี่เขาตัวเล็กครับ <laughs> พี่เขาตัวเล็กก็เลยทำให้ลำบากต่อการเดินทาง
ดูรถนะคะ ดูตัวเซลล์นะคะ
แล้วพบกัน EP ต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่อง Hino Soonlee ได้ใน Facebook และ YouTube ด้วยนะคะ